ชัยโยเป็นความจริงนะน้องรอดตายแล้ว
รอดตายแล้ว ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
รอดตายแล้วนะลูกเป็นบุญของเจ้าแล้วลูก
พ่อ พ่อจ๋าแม่จ๋า นี่
ลูกเหรอ
พ่อ พวกเราเป็นเจ้าเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วลูก
เป็นเจ้าจริงลูก
เป็นความ
ผืนแผ่นดินนี้ พ่อสองคนพี่น้องช่วยกันก่อตั้งขึ้นมา แต่พ่อยกราชบัลลังก์ ให้กับผู้น้องเป็นผู้ดูแล พอพ่อมาเจอกับแม่เจ้า และก็มีเจ้าสามคน พ่อจึงต้องไปอยู่ในหมู่บ้านร้างแห่งนั้น
จริงเหรอจ๊ะ
จริงลูก
เป็นเจ้า เอ๋นี่มันจริงๆเลย
เป็นเจ้านะ
แล้วนี่ใครกันมากหน้าหลายตาเลยน้อง
มีแฟนเป็นเจ้านะ
เจ้าเป็นใครกัน
แม่ทัพ กระหม่อมแม่ทัพอัคนี เป็นแม่ทัพของแผ่นดินชัยปุระพุทธเจ้าค่ะ
แม่ทัพอัคนี
พุทธเจ้าค่ะ
งงไหม
ดูลักษณะท่าทางแล้ว เขาจะมีใจรักให้กับวารินลูกสาวของท่านพี่นั่นแหละ
เออ
แล้วดูหน้าตาเจ้ายังมึนๆงงๆเจ้างงอะไรอีกเหรอ
ก็งงว่า เป็นเจ้า
ใช่
แล้ว ถ้า จะมีเมียเจ้าผิดไหมพระเจ้าค่ะ
ถ้าเจ้าอยากจะมีเมียเจ้า เจ้าเจ้าชู้หรือเปล่า
เรื่องผู้หญิงก็บอกไม่เคยเลย
สาบานนะ
สาบานให้พ่อไอ้บ้าตายเอา
ว่าจะตายซะวันนี้เลยเพื่อมึงอะนะ เฮ้ยแต่หม่อมฉันก็ยังงงอยู่พี่ค่ะ
งงอะไร
ว่าสองพระองค์ท่านเนี่ยอยู่ยันเลิกได้ยังไง เพราะปกติสามทุ่มก็ตายทั้งสองพระองค์แล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่สอง
มันยังไงมันยังไงกันผมพูดใหม่สิ
สี่
ฮะสี่สี่เลยเหรอ
เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็อยู่ในฉากสุดท้ายมาสองคืนติดแล้วนะพุทธเจ้าค่ะ องค์หญิงเนี่ยรีบเล่นเถอะเหงื่อพักแล้ว
นี่ ท่านพี่ ในเมื่อทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นลูกของท่านพี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะขอแต่งตั้งให้นางทั้งสองคนนี้เป็นลูกหลวงเลยก็แล้วกัน
ขอพระทัยเพคะเจ้าอา
ดีใจด้วยนะจ๊ะ
โชคดีเหลือเกินน้อง
แก้แก้มัดก่อนแก้มัดก่อนพุทธเจ้าค่ะ
ไปไป
พ่อจ๋า
และเจ้าว่ายังไงนะดี
อันนี้ อันนี้องค์องค์พระลูกเขยของพ่อ
เฮ้ย
ถูกไหมอ่ะ
รีบบอกอะไรเรา
เอ้าก็ลูกเขยจริงๆอ่ะ
นี่เจ้ามีคู่ทั้งสองคนเลยเหรอ
ใช่นี่แฟนหนู
ตอบพ่อหน่อยว่าเจ้ากับแฟนเจ้าใครซนกว่ากันลูก
น่าจะพอกันแหละจ้ะ
ลี
ดีเหรอ
นะ ดีๆสิ
ท่านพี่
มันเรียบร้อย
ในเมื่อทุกอย่างจบลงด้วยดีแล้วก็ขอให้ท่านพี่อยู่ที่เมืองนี้และช่วยกันพัฒนาแผ่นดินชัยปุระแห่งนี้ให้เจริญสืบต่อไปก็แล้วกัน
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
นี่ยินดีด้วยน้อง
ขอพระทัยนะเบคะที่เมตตาหม่อมฉัน
ทั้งสี่พระองค์
หมดเคราะห์หมดโศกนะลูกนะ แม่
และไอ้สองตัวนู้นไม่คิดพูดอะไรเลยเหรอเนี่ย
น้องน้อง
ก็เป็นทหารหลวง
พระสุขพระไทย ที่ไหนจะเท่า เมื่อพบพี่เรา ที่รัก